สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาให้ข้อคิดนะครับ สำหรับบ้านที่มีพื้นที่แคบนะครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับ ซื้อต้นไม้สักต้นหนึ่งมาปลูกที่บ้านนะครับ ท่านควรคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ท่านจะต้องคำนึงถึงรากของต้นไม้นะครับ รากในที่นี้หมายถึงว่าต้นไม้ที่เวลาท่านปลูกไปแล้ว เวลาเขาโตขึ้นมา รากเขาจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็จะไปทำลายโครงสร้างของตัวบ้านท่านไปทำให้รั้วบ้านท่านมีปัญหาทำให้เกิดรอยแตกรอยร้าวสำหรับพื้นบ้านของท่าน เพราะว่ารากเขาจะใหญ่นะครับอย่างเช่นตัวอย่างไม้รากใหญ่ก็มีเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นต้นหูกระโจงนะครับ หรือนะครับแม้กระทั่งต้นแคนานะครับ พวกนี้นะครับหากโตเต็มที่แล้วรากแขนงเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดอันดับแรกนะครับ ต่อมานะครับสำหรับบ้านของเราถ้าพื้นที่เราแคบนะครับ เราอย่าไปปลูกต้นไม้ที่มันผลัดใบนะครับ ผลัดใบในที่นี้หมายถึงใบร่วงหมดทั้งต้นเนี่ยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าต้นไม้ที่ผลัดใบและใบร่วงหมดทั้งต้นนั้น โอกาสที่มันจะปลิวนะครับ ไปหล่นนะครับยังเพื่อนบ้านของท่านโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ และเวลามันร่วงมันร่วงทั้งต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ไม้ที่ผลัดใบนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับเช่นต้นจิกน้ำนี่ก็ผลัดใบนะครับ ใบร่วงเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านปลูกท่านต้องระวังทรงพุ่มอย่าให้มันเป็นล้ำไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ต้นต่อมาแคนานี่ก็ผลัดใบ แต่ที่เห็นชัดที่สุดเลยครับ ช่วงนี้ที่ท่านจะเห็นก็คือต้นคุณหรือราชพฤกษ์นะครับ ที่กำลังออกดอกสีเหลืองอร่ามนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่ผลัดใบ ต้นไม้ผลัดใบหมายถึงเขาจะทิ้งใบทั้งต้นนะครับ ทิ้งพร้อมกันจนเหลือแต่กิ่งแต่ก้านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ผลัดใบ มันไม่เกี่ยวกับต้นไม้ที่ว่าใบร่วงอยู่ตลอดเวลา อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าต้นไม้มันย่อมมีใบร่วงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเซลล์ที่มันเก่าและแก่นั้นมันก็ย่อมที่จะหลุดออกมาแล้วก็เกิดแตกใบใหม่ออกมาแทนนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับ การเลือกลักษณะของต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตลักษณะของทรงพุ่มนะครับสำคัญมาก ถ้าบ้านเราพื้นที่แคบนะครับ เราอย่าไปเลือกต้นไม้ที่เจริญเติบโตพื้นที่ที่ว่าออกด้านข้างเยอะเกินไป เพราะโอกาสที่เราปลูกในพื้นที่บ้านเราที่พื้นที่มีจำกัดแล้ว ทรงพุ่มเขาจะแผ่ขยายออกไปด้านข้างนะครับ ก็จะไปล้ำไปยังเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับอย่างตามข่าวนะครับที่มีปัญหาเรื่องกิ่งไม้ล้ำไปบ้านเพื่อนบ้านบ้างอะไรเนี่ยครับ ก็จะทะเลาะกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เราพยายามหาซื้อต้นไม้ที่มี การเจริญเติบโตของทรงพุ่มเป็นทรงพุ่มแนวทรงกระบอก หรือเวลาออกพุ่มด้านข้างก็ไม่เยอะนะครับ จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตไม่ล้ำไปบ้านคนอื่น หรือเราอาจจะเลือกต้นไม้ตระกูลปาล์ม ข้อดีของไม้ตระกูลปาล์มคือเขาไม่ผลัดใบไม่ทิ้งใบนะครับ เวลาใบมันไปชิดบ้านเพื่อนบ้านนะครับ เราอยู่ฝั่งเราตัดแล้วก็เอาใบมาทิ้งก็ได้นะครับนะฮะ พวกหมากที่เขานิยมปลูกกันก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นพวกหมากเหลืองหมากเขียวอะไรพวกนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้นะครับ ก็ ลองคิดก่อนตัดสินใจจะซื้อต้นไม้สักหนึ่งต้นมาปลูกที่บ้านนะครับ